กระเช้าสุขภาพค่ะ
จะจะมีไหม
กระเช้าปีใหม่ค่ะไม่ต้องเอาอะไรเยอะค่ะได้ของของถวายของกินของฉันหลวงตาอีกกระเช้าหนึ่งอันนี้กระเช้าสุขภาพ
นี่หนูแม่มีมี่
สุขภาพอะลูกเออไปปุ๊บหลวงตาก็จะได้ออกกำลังกาย
เออ
อืม
พี่นุ่นไปคนเดียวแล้วหนูไม่ไปหนูไม่สะดวก
แกแล้วต้องไปเลย
ลุยอ่ะพี่นุ่นจะไปไหนอ่ะ
พี่นุ่นเหรอ
ไม่จำเลยอ่ะ
พี่นุ่นก็จะไปหา ไปหาหลวงตา
เออ
อ่า
ดูแลตัวเองดีๆนะพี่นุ่นดูแลตัวเองดีๆนะพี่นุ่นหนูบอกเลยหนูไม่ไปหนูไม่สะดวก
เอาเรามาลองสินอนสิว่าใครจะเหมาะสมไป
หนูไม่สะดวก
เนี่ยพี่นุ่นก็นอนหมอจ้อป่ะ
นี่นี่ไม่ไปนี่
สุขภาพหลวงตาก็จะไม่ค่อยเคลื่อนเคลื่อนไหวค่ะพี่นุ่นไปอ่ะ
นี่นี่นี่น่าจะเฉยไม่ได้อยากไปไหน
<laughs> ไอ้นุ่นมันน่ารักว่ะ
นี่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 
อุ้ยน้องนุ่นน่ารักที่สุดเลยอ่ะนุ่นไปเหรอคะลูก ลองไอโบสิ
อุ้ยไม่ต้องลงหนูไม่อยากไป
ลอง ลองไอโบก่อน
ไม่ต้องลงเลยจังงั้นนะพี่นุ่นเหมาะสมสุดแล้ว ลุยอยู่
ลองก่อน
ลงลุยอยู่
ลองดูก่อนเนี่ย เออเนี่ยหนูอาจจะชอบก็ได้นะจินแม่ได้มาหลายวันแล้วนะกระเช้าเนี่ย
ลุยอยู่
<laughs> กระเช้าเนี่ยสวย
จุ๋ยลุยอยู่
นี่เผื่อเอฟ ซี ก็ได้สั่งแม่ไง
ส่งไปทำไมอยู่
ก็สั่งเอาเอาไอ้นี่ไปปูแล้วก็มีก็มีกระเช้าเก่าๆก็ให้เขาตกแต่งเอาผ้ากำมะหยี่แม่มี
เออ
เออ เอฟ ซี จะสั่งไปทำให้ลูกๆก็ได้ ให้ลูกๆนอน
ไม่ค่อยเข้ากับหนูเข้ากับพี่นุ่นมากกว่าเข้ากับพี่นุ่นมากกว่า
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เออเดี๋ยว ลองซิมันจะเข้าก็หนูไหมลอง
ไม่เข้า
เข้านะแม่ดูแล้วเนี่ย
ไม่เข้าเลย
แล้วทำไมจะทำขยะขยงอย่างนั้นล่ะ
ก็หนูไม่อยากไปอยู่กับหลวงตาไง
<laughs> ไปเที่ยวหาหลวงตามั่งพี่นุ่นเขาไปหนูก็ไปก็เขาก็ไม่จะทำสองกระเช้า
ว่าหลวงตาไหม ไม่เอา
หืม
กระเจ้าเดียวกับพี่นุ่นพอ
เนี่ยมันก็มีของเล่นด้วยนะ
ผมเล่นอะไรมั่งอะ
กระดุงกระดิ้งด้วยนะ
ลุงดิ้งเลยอยู่
ดุ้งดิ้งอ่ะหนูลองนอนสิคะลูกนี่นี่ไม่มีของกระดุ้งกระดิ้งเล่นด้วย หลวงตาเขาก็ไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากหรอกเขาลูกไปลูกก็เล่นของเล่นในนี้ลูก
โอ้ เออ
เนี่ยของเล่นของเล่นอยู่ในเนี้ย เนี่ยมันก็เป็นตัวหนูเนี่ยแม่ทำจำลองตัวหนูไว้เนี่ย
ตัวหนู
เออนี่แหละเออหนูก็เล่นในนี้แหละ
ไหนมีอะไรมั่งอะ
หลวงตาเขาก็ไม่เหนื่อยหรอกเขาลูกไปแม่ว่า
เออ
<laughs> นั่นน่ะลูกก็ขบก็กัดอะไรเล่นไปอยู่ในนี้แหละลูก เนาะ
กระลุกหนูไปอยู่ด้วยก็อยู่
ไปเช้าวันที่สามสิบเอ็ด
เออ
เออ
กับตัวเย็นมาที่หนึ่งเนี่ยกับตัวเย็นมาที่หนึ่งเนี่ย
<laughs> เอางั้นไหมล่ะ <laughs> เย็นที่หนึ่งก็ขับก็ได้
ไงวะ งงวะ
<laughs> หรือจะอยู่เลยเกิดติดใจวัดขึ้นมาก็อยู่เลย
อยู่เลยเลยอยู่
อ่ะพรีเซนเตอร์ไง
พี่เจ้าเลยอยู่
พรีเซนเตอร์ตะกร้าไงคะลูก
โอ้โห
อ่ะหันดีๆหันดีๆสภาพ
จะปื้มเลยอยู่
<laughs> สภาพพุงโตเกินลูกตาก็ไม่เอาแล้วถ้าจะกินเยอะใครใครอยากได้ก็แม่หน่องมีอันนี้ขายนะ ผ้ากำมะหยี่สีน้ำตาล เอฟ ซี อยากได้ก็มีมีหมดเลยค่ะมีทุกอันเลยค่ะเนี่ยใครอยากได้นะ <laughs> ฝากกระเช้าไว้ด้วยนะคะ